สวัสดีครับ วันนี้เรามาแปลงทุเรียน ของต้นธารรีสอร์ทนะครับ ปากทางเข้าข้างในเนี่ยเป็นสถานที่รีสอร์ทอย่างสวย นะครับวันนี้ มาดูแปลงทุเรียนนะครับจำนวนสองแปลง โดยนะครับโดยใช้ตัวของการฉีดเนี่ยจำนวน สี่พัน ลิตร นะครับวันนี้เป็นแปลงมูซังคิงกำลังออกยอดออกใบมา ถ้าท่านสังเกตเห็นนะครับว่าต้นเนี่ยก็ใช้เคมี วันนี้นะครับครูวัดมาดูแปลงของต้นธารรีสอร์ทตัดสินใจใช้สารชีวภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ของคู่หู มหัศจรรย์นะครับหรือเวิร์นเพนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ครั้งละ สี่พัน ลิตรสองแปลง ตัดสินใจสั่งซื้อสั่งของ ทันที นะครับต้นธารรีสอร์ทนะครับทุกท่านเปิดดูนะครับมีปลาตอด ตีนหรือตอดเท้าด้วยนี่ต้นนี้มีปัญหาหมูซังคิง เดี๋ยวครูวัดจะมาฟื้นได้ดูนะครับเป็นตัวอย่างเลย นะครับนี่แค่แปลงแรกนะครับปากทางเข้าบ้าน นะครับแต่วันนี้เราใช้อินทรีย์แล้วได้ผลพี่มูดบอกว่าวันนี้สุดยอด นะครับสุดยอดของแปลงนะครับแล้วก็ได้นวัตกรรมใหม่ในเรื่องของเป็นสารคีเลตนะครับที่พี่ก็สนใจถูกใจนะครับดูพี่น้องครับ นู่นข้างหลังทางเข้ารีสอร์ท รีสอร์ทอะไรทุกท่านดูนะครับดูดูดูวันนี้ นะครับตัดสินใจใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากเจอครูวัดนี่ เห็นไหมครับ ต้นธาร รีสอร์ทเชิญชมทุเรียนนานาพันธุ์นะครับทีนี้ถ้ามันเพิ่มคำว่าอ่า เวิร์นแพนบวกสารชีวภัณฑ์มหัศจรรย์ยิ่งกว่าที่แปลงนี้มีหนามดำมีทุกชนิดเลยเห็นไหมครับ นี่สุดยอดของการเริ่มต้นขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม